สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยได้มาอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากนะครับซึ่งมาร่วมกับ สหภาพพยาบาลแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นตัวแทนมากันในวันนี้นะครับจะมาเยี่ยมชมชีวิตจริงของคุณพัชรีอุดมานะครับเธอเป็นผู้หนึ่งครับที่เป็นพยาบาลวิชาชีพและทุกวันนี้ชีวิตเธอเปลี่ยนเพราะเนื่องจากว่าเธอไปปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างเดินทางกลับเกิดอุบัติเหตุครับตอนนี้พิการทำงานแทบไม่ได้แต่ชีวิตต้องเดินต่อไปเดี๋ยวเราไปพบและไปพูดคุยกับคุณพัชรีอุดมากันครับ
วันนั้นนะคะพอดีอยู่เวร refer คนไข้ ก็มีคนไข้นะคะต้อง นำส่งจากโรงพยาบาลแม่สอดเพื่อที่จะไปเชียงใหม่นะคะก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะเพราะว่า คนขับรถบอกว่ามีสุนัขตัดหน้ารถก็เลยทำให้รถพลิกคว่ำตัวดิฉันเองเนี่ยทะลุจากนั่งหน้ารถใช่ไหมคะทะลุตกมาอยู่ที่ในถงรถด้านหลังกว่าเขาจะเข้ามาช่วยได้นี่ก็นานเหมือนกันนะคะเกิดอุบัติเหตุตอนประมาณสักเกือบ8 โมงนะคะบ่าย 2มาถึงที่โรงพยาบาลลำปางคุณหมอทางโรงพยาบาลลำปางก็ได้ผ่าตัดตามกระดูกต้นคอเลยแล้วก็ได้บอกให้กับพ่อว่าอาจจะพิการ ก็ชีวิตก็เปลี่ยนไปหมดชีวิตทุกอย่างอยู่แต่บนเตียงค่ะ ก็คือนอนอยู่แต่บนเตียงอยากได้อะไรก็คือเรียกพ่อเรียกน้องเรียกลูกให้มาช่วยกินข้าวก็คือพ่อก็ยกมาให้กิน ตอนนี้นี่ยังเป็นข้าราชการนะคะแล้วก็ยังเป็น พนักงานเป็นข้าราชการของทางโรงพยาบาลก็ใช้ความรู้ที่มีค่ะมาช่วยตรงจุดนี้เพราะว่าห้องนี้เขาจะมีการฝึกเด็กเราก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับผู้ป่วยเด็ก แล้วก็ในโอกาสนี้ก็จะได้ฝึกตัวเองไปด้วยเกี่ยวกับการใช้มือค่ะถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างว่าความเสี่ยง ทหารตำรวจความเสี่ยงจากอาวุธปืนความเสี่ยงจากการไปจับผู้ร้ายมีเยอะก็จริงแต่ทางพยาบาลก็มีเยอะอย่างเราไปติดวัณโรคมาอย่างเงี้ยการรักษาเราไม่ได้รักษาภายในวันเดียวความช่วยเหลือมันก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว ไม่มีเลยก็ว่าได้ค่ะนอกจากว่าคุณก็รักษาไปสิเราก็ให้สิทธิ์เบิกได้คุณดูอยู่แล้วคุณก็เอาเงินตรงนี้ไปรักษาไปส่วนเงินที่มาให้การช่วยเหลืออย่างอื่นเนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกับตรงส่วนของทหารตำรวจมันไม่มีเลย
หลังจากที่คุณพัชรีนะคะได้ประสบอุบัติเหตุทางผู้อำนวยการนะคะก็ได้ให้คุณพัชรีนะคะได้เข้ามาช่วยในงานกิจกรรมบำบัดนะคะซึ่งงานกิจกรรมบำบัดค่ะก็จะมีอีกงานหนึ่งก็คือการกระตุ้นพัฒนาการเด็กนะคะทั้งในกลุ่มเด็กปกติแล้วก็กลุ่มเด็กที่ล่าช้านะคะซึ่งในงานส่วนนี้คุณพัชรีนะคะก็จะมีหน้าที่นะคะในการให้คำปรึกษานะคะของเกี่ยวกับเรื่องอาการเจ็บป่วยนะคะหรือแม้แต่การให้ยานะคะในกลุ่มเด็กพิเศษนะคะซึ่งทาง เป็นความเชี่ยวชาญของพยาบาลอยู่แล้วนะคะโดยที่นักกิจกรรมบำบัดเราก็ไม่ได้เรียนในส่วนนี้มานะคะก็เป็นความยินดีนะคะที่คุณพัชรีได้มาช่วยงานตรงนี้ค่ะ
หนึ่งเนี่ยเราไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นพอเกิดเหตุขึ้นมาเรื่องการบาดเจ็บทางร่างกาย นะครับอันนี้ก็คือการรักษาให้การรักษาเต็มที่ นะครับเราก็เป็นอยู่โรงพยาบาลอยู่แล้วนะฮะก็ให้การรักษาจนหายจากอาการบาดเจ็บนะครับแต่ก็โชคร้ายที่เกิดความพิการขึ้นมานะครับเนื่องจากการบาดเจ็บค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็เกิดที่ ไขสันหลัง นะครับทำให้เดินไม่ได้ ก็แน่นอนนะฮะอันนี้สภาพร่างกายเปลี่ยนเกิดความพิการตอนนั้นก็มองกันว่าเอ๊ะเราจะช่วยยังไงในเรื่องของการขาดรายได้ในเรื่องของอาชีพ ก็ ต้องปรับเปลี่ยนหน้าที่นะครับแทนที่จะเป็นพยาบาลประจำการตามปกติก็ให้ทำหน้าที่อื่นที่เหมาะสมกับสภาพขณะนั้นนะครับไปทำงานทางด้านเอกสารหรือธุรการมากขึ้นนะครับส่วนที่2เรื่องของการขาดรายได้เนี่ยจริงๆโรงพยาบาลมีเงินที่ช่วย ในการที่จะ บรรเทาตรงนี้นะครับอาจจะให้เป็นรายเดือน ในพูดตรงๆว่ามันมีเงินก้อนหนึ่งอยู่ที่เราสามารถเรียกว่าคล้ายๆเงินสวัสดิการ เงินสวัสดิการที่จะช่วยตรงนั้นนะครับในแง่ของครอบครัว ก็ เนื่องจากว่า รับภาระในการดูแลคุณพ่อแล้วก็น้องแล้วก็มีหลานมีลูกมีหลานที่ต้องดูแลด้วยก็สวัสดิการเรื่องของที่พักอาศัย นะครับเพื่อที่ ให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นเมื่อเวลามาผ่านมานานๆเข้า การ บาดเจ็บ ก็ดีขึ้นนะครับแต่ยังคงมีความพิการอยู่ก็มีการฟื้นฟูมีการทำกายภาพบำบัดไปนะครับทุกวันนี้ก็คือยังมีเงินที่จะช่วยในเรื่องของค่าครองชีพแล้วก็เรื่องของการทำกายภาพบำบัดนะครับการช่วยเหลือในเรื่องของอาชีพหลังจากเหตุการณ์ของคุณมี่เนี่ย ทางโรงพยาบาลได้จัดระบบของการส่งต่อผู้ป่วยนะครับกรณีที่ไปกลางค่ำกลางคืนดึกๆเนี่ยก็จะต้องจัดพนักงานขับรถ2คนก็ ทำประกันรถ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงเปิดโอกาสเปิดระเบียบให้แล้วก็มีการทำประกันชีวิตสำหรับผู้โดยสาร5คน กรณีที่เกิดเหตุในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยผมว่าถ้าเป็นไปได้นะฮะผมอยากให้มีอะไรหรือมี ระเบียบหรือมีกติกาขึ้นมารองรับ ยกตัวอย่างเหมือนกับพวกทหารตำรวจที่ บาดเจ็บเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่อะไรแบบนี้นะครับเพราะอันนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงระหว่างการปฏิบัติงาน ซึ่งในอดีตส่วนใหญ่การเยียวยาตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของโรงพยาบาล ครับ ถ้าเป็นไปได้ขอให้ทางกระทรวงหรือว่าของ ส่วนกลางเนี่ยลองพิจารณาเรื่องความช่วยเหลือตรงนี้น่าจะเป็นทางออกได้แล้วก็เป็นการเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับคนทำงานด้วยนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะว่าปัญหาทั้งหมดนะครับจากการที่ผมมาเยี่ยมคุณพัชรี อุดมาที่โรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากนะครับเจอแล้วครับปัญหาทั้งหมดผลกระทบที่ได้นะครับทุกอย่างยังไม่ได้รับการเยียวยาอย่างที่ควรจะเป็นองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมก็หวังเป็นอย่างยิ่ง จากการนำเสนอต่างๆนะครับจะเป็นผลดีแล้วรัฐบาลควรจะมองลงมาครับว่าเราควรจะช่วยเหลืออะไรกับพยาบาลวิชาชีพที่ได้รับอุบัติเหตุระหว่างการปฏิบัติหน้าที่หรือจะเป็นข้าราชการหรือจะเป็นลูกจ้างครับหรือหน่วยงานภาครัฐต่างๆรัฐบาลควรจะมีแผนและก็มีนโยบายลงมาช่วยกันเยียวยาวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกลับลาทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ไปแล้วเนี่ย5 ปีเนี่ยพวกเราอยู่ในใจเสมอแล้วเราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้วิชาชีพของเราได้รับการดูแลแล้วก็เป็นการดูแลที่จะรักษาคุณภาพชีวิตของพวกเราไว้ตลอดไปนะคะเราก็คงจะต้องขอให้ทางภาครัฐเนี่ย มีระบบที่เหมาะสมที่จะดูแลพวกเราด้วยไม่ใช่ระบบที่จะแบบว่าไม่เสมอภาคแล้วก็เป็นไปแบบว่าไม่เท่ากันนะคะค่ะ